เกรด50 ต้นได้เกรดเราเก็บหนึ่งต้นพอ
ไอ้แนงมึงตอบได้ที่เท่าไหร่ มันเท่ครับ
ครูคะอย่าลืมเอาใบเกรดให้หนูนะคะ
แต่เส้นเขาเตะนี่ผมเท่าไหร่ ใบไม้ ดีโคตรสวยอ่ะ
เนี่ยมัน
ดูดิไหนมึง
ได้เกรดที่เท่าไหร่คะไม่ได้เลย
สวย
เกรด4เกรด1
นี่มันให้มึงคนโหด
ครูคะอย่าลืมขึ้นไปห้องแล้วอย่าลืมเอาเกรดให้หนูนะคะ ใส่ไหมน้อง อันนี้ได้เกรด100
แม่มาช่วยเต็ดตรงนี้หน่อย
ครูคะเกรดอะไรคะ ส่วนทั้งหมดนี่เราได้เกรด1นะ เนี่ย เอาค่ะแสนหนึ่งเนี่ย
เนี่ย
เอาแสนล้านใช่ไหม
เอาแสนหมื่นแล้วก็
แสนหมื่นแสนหมื่นล้าน
นี่แสนหมื่นล้านคุณ
โอเคเอา10 ล้าน
มาครูมาใส่
ร้อยต้นแล้วค่ะ
เงินหาย
ดูแมงอะไรอ่ะ
ไปไหน
จิ้งหรีด
ตรงนี้มันหอม
ว้าว ลูกค้าอันนี้แมลงอะไรมันมาถ่ายรูปด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ
มัน
น่ารักมากเลย
ไปดิ
อยู่บ้านหนูเต็มเลยค่ะครู
ครบแล้วค่ะ
หนูชอบจับเล่น
ครบแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยนี่มึงทิ้งอีก
ไอ้เกี้ยว